อ๋อนิทรรศการรักดอก คือข้างในคือกว้างมากมีที่ถ่ายรูปหลายจุด โอเคค่ะ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะสำหรับแวะพักดื่มกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พูดไม่ถูก ตอนนี้เราก็มาถึงมุมเก็บรูปจุดสุดท้ายแล้วค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างคะ เราก็ได้ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราค่อยจบใหม่ <laughs> การเดินทางมาที่นี่นะคะ ก็ไม่ยากค่ะ มาจากทางไหน อยู่คลองสามเสนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่
ที่นิทรรศการรักดอกนะคะ อยู่ที่คลองอะไรนะ คลองสามวาค่ะ อยู่ที่นิทรรศการรักดอกนะคะ อยู่ที่คลองสามวา ที่คลองสามวาค่ะ
มือมูฟเมนต์นิดนึง
เดี๋ยวนกจะพาเดินเข้าไปชมข้างในเนาะ เดี๋ยว <laughs> ไม่ได้อะตอนนี้เราก็ได้ภาพสวยๆเยอะมากเลยค่ะ ส่วนใครที่อยากจะไปชมภาพเบื้องหลังแล้วก็ชมคลิปวิดีโอนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามในช่อง YouTube ปูนาพาชมค่ะ ส่วนภาพสวยๆเบื้องหลังนั้นนะคะ ก็สามารถไปติดตามได้ในเพจFacebook นะคะ ช่องปูนาพาชมค่ะ